โอ้
รับเต็มเต็มแล้ว
อ๋อนี่เค้กคุณป้าเหลือแค่นี้แล้วนะครับ น้องบูมเราจัด
ว่าจะหมดแล้ว มันกินคนเดียวสองชิ้นนะ
อิ่มหิวเด่น
ทำคือร้านเลย
ปากขี้ริ้วเช็ดปากนั่น
แต่พ่อพ่อไปไหน
พ่อไปอาบน้ำไปย่อไปย่อ
อ้าวเอาผักกินเช็ดปาก
เออกระดาษ
กระดาษกระดาษ
ยิ้ม
โอ้ยเช็ดในนอก
เอากระดาษเช็ดชู่
เป็นหนวดเลยนั่นน่ะ
อ่าเช็ดปาก
หนวดขาว
หรือว่าเขาเช็ดทีเดียว
ครับคุณลุงมีอะไรจะ birthday คุณป้าไหมครับ
เมื่อดี โอเคว่าขอให้มีความสุขให้มันเกิดขึ้นแล้วกัน
ครับโอเคครับ
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง อย่าเท่าตายหลาย
จะเท่าเลี้ยวหลายหรือเปล่า อย่าเท่าหลายอย่าเท่าเลี้ยวหลาย ขอให้คุณป้ามีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยืนนานอยู่กับลูกหลาน เป็นร่มโพลมไทรของลูกหลานนะครับ
เนี่ยครับนี่ birthday จากคุณน้าครับ
ยืนนานหมื่นหมื่นปี มีเงินทองให้ลูกหลานใช้เยอะ
ครับ เดี๋ยว มาครับ เดี๋ยวโอ้หน้าดำต้องส่องไกลๆครับ
ลองไห่ดาไว้พอแล้วก็ลองไห่ดา
ขอให้คุณป้าอายุมั่นขวัญยืน อยู่กับลูกหลาน ทุกวีทุกวัน
ทุกวี่ทุกวัน
ตลอดไปก็มันตลอดไปเนาะ
อืม
ทุกวี่ทุกวันนี่คือเป็นบางครั้งใช่ไหม
ฮะ
เอาผู้ใหญ่เขียวไปไหนเฮ้ย
โอ้ยผู้ใหญ่เขียวคุยอยู่นั่น
ผู้ใหญ่เขียวมาอวยพรก่อนเร็ว
เดี๋ยวไปถาม ถามตรงนั้นเลยก็ได้ อย่างนี่นั่งอยู่เนี่ย นะครับ นี่ครับแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้กำลังรวม คำอวยพรคุณป้าครับ อันนี้ผู้ใหญ่ครับ ขออนุญาตครับ อวยพรคุณป้าครับ
ขอให้คุณป้าจง มีสุขภาพแข็งแรง
ครับ
พลามัยสมบูรณ์ให้อยู่ เป็นลมโพลมไทรให้ลูกหลาน จน นานๆนะครับ ก็มีเท่านี้ครับ
ครับ
ส่วนผมนะครับ
โอ้โหคนมอมเลยครับในกล้อง
ตอนนี้หน้าตายังมอมแมมนิดหนึ่งคำอวยพรดีนะครับ
นี่
ขอให้คุณป้านะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็อยู่ เป็นขวัญกำลังใจให้ลูกหลานอย่างแต่ละปีพาไปเที่ยวทุกปีทุกปีจนร้อยปีนะครับ
นี่
ครับผม
ครับขอบคุณครับ